คิดว่ายายนี่นะ ยายจิ๋มเนี่ย ซื้อจิ๋มบอก ที่ได้สามสิบล้าน สิบอยู่อืม ทำไมเธอเห็นแก่เงินจังเลย อืม นี่นี่นี่ เห็นแก่เงินจังเลยเนี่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 ย เรื่องมันอะไร อืม อ๋อ เกิดเป็นพ่อเป็นแม่คนนี่จะไปเบียดเบียนลูกเนาะอืม มันยายชมนะ มาบ่เคยเบียดเบียนลูกเลยเลย ให้ลูกอย่างเดียวอืมไม่กล้าการันตี อืม ชอบอืม มาเลย อืม อืม หน่อย มันแซ่บหน่อย ว่าเป็นผู้จัดการมรดก ของแตงโมดิ เป็นผู้จัดการมรดกตั้งเองหรือจังไงที่จริงผู้จัดการมรดกนะ ลูกตายไปประมาณสี่สิบแปด มือหรือจังไงล่ะ เขาต้องไปปรึกษาทนายปรึกษาศาลเพิ่นเนาะ จังสิแต่งตั้งเป็นผู้จัดการมรดกได้ อีดีดิ มันหมายลูกโตโมว่าเขาเป็นแม่เป็นพ่อลูกตายไปเป็นผู้จัดการมรดกลูกบ่แม่นเลย มันต้องมีพยานนำ เอาลูกชายใหม่สองคนนั่นไปเป็นพยานกันเลยเนาะ ไปเซ็นเป็นผู้จัดการมรดก อืมเห็นไหม มันเห็นบอกว่าแตงโมติดหนี้ห้าล้าน ติดหนี้ค่าบ้านค่าอพาร์ตเมนต์บ่ห้าล้าน คันคุณแม่เป็นผู้จัดการมรดกคุณแม่ก็ต้องใส่หนี้ ห้าล้านก่อน เนาะ ต้องใส่หนี้ก่อนเนี่ยห้าล้านคุณแม่สิยอมบ่ฮึ อืม ก่อนจะได้เป็นผู้จัดการมรดกก็ต้องเป็นหนี้นำ ใส่หนี้ให้แตงโม ห้าล้าน หรือว่าเพิ่นบ่ฮู้ว่าลูกเพิ่นติดหนี้ ห้าล้าน เพิ่นก็สิคิดว่าลูกตายก็สิได้สมบัติหลายเนาะเนาะ ก็บ่แม่นเด้ นั่น ไปสัมภาษณ์คุณหนุ่มกรรชัย คุณแม่ไม่กลัวทัวร์ลงเหรอ ไม่กลัวโซเชียลว่าเหรอเห็นแก่เงินอ๋อไม่กลัวไม่กลัว มาเงินรับได้หมด มาทัวร์ลงแท้ๆรับบ่ได้ไปโทษคุณคุณกำชัยคุณ <laughs> งานเข้าคุณกำชัยเต็มเต็ม <laughs> เป็นไงบ้าง คุณแม่กลับลำ กลับลำเร็วค่ะโอ้ยเลยมันแต่เลย อืม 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 โอ้ย แซ่บ อ่า มันละเลิศมันละเลิศพี่น้องเอ้ย อืม บ่ตรงนี้ขอปากเลยเบิ้ง อืม อืมอืม อืม แซ่บอืม เขีย เบิ่งไปเกิดในท้องอืม ขนมเส้นน้ำยาปลา ตับไก่อืม อืม อืม แซ่บ แซ่บ ผัก อืม ช่วงนั้น นั่งกับดิฉันหนาซะจ้ะอืม อืม ครับ อืม เลือก แล้วก็กินข้าวกัน อืม หรอเรื่องอะไร แม่เป็นกระถิน ผักเกษตร เอิ้นผักเกษตรนะ แฟนคลับคนไทยคนแบงคอก ยายไม่ได้ผักเกษตรนะเนี่ย เขาเรียกกระถิน คนอีสานผักเกษตร ภาษาอีสานอะผักเกษตร อืม อยากรู้ว่าเสียงอย่าง ได้ยินเสียงดังตัดเศร้าๆแล้วหาบ่พอ ภาษาอีสานน่ะผักเกษตร ภาษาคนไทยอ่ะ กระถินริมรั้วอืม อืม แซ่บ พอกินพอไปขายหวยขายเลข มาอุดหนุนยายชมไหม คนไหนจะมาเคยซื้อก็เห็นมาซื้อถ้ายายชมเห็นสุก อืม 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 ลอตเตอรี่ชุด ชุดสามใบ ชุดสี่ใบ ชุดห้าใบมาเมื่อวาน ว่าพ่อขาย วันนี้มื้อนี้มาอีกเด้มื้อนี้ชุดละใบชุดสองใบมาอีกแล้วมันชุดห้าใบสิมาอีกตามหลังอีก มื้อนี้ชุดชุดชุดสองใบกับชุดใบหนึ่งสิมามื้อนี้ คนไหนอ่ะ มักเลขใบ บ่มักเลขชุดก็ inbox มาเลย ซื้อลอตเตอรี่ เลขชุดที่มาเมื่อวานหมดแล้ว แซ่บ อืม ขอกินข้าวก่อน นี่จะมาท้องห้องบ้าง แซ่บ ของอันนี้แซ่บ คนกันมา ในนี่ไหมง่ายปกติไหมเต็มเลย อืม อืม ซาไก่ เอาพริกเป็นหน่วยกันนี่ อืม มันเลยทำไม่แต่ง